สวัสดีครับ นี่นะครับ ปกโพเก้าใบหลวงพ่อกวยนะครับ ปีได้เหลือปีห้าห้ากี่เลย จำไม่ได้เลยนี่ลุ้นธรรมการนะครับ ปัดทองนะครับ นี่เดี๋ยวของแกเลย นะครับ กลองไม่รู้ให้ไปไหนแล้ว แน่นมาก ไอ ไปแน่นนะครับ นี่เลยของแท้ นะครับ นี่ นะครับ นี่ เห็นไหม นะครับ นี่รุ่นนี้ลงกรรมการนะครับ ปัดหน้าทอง นะครับเลย นะครับ นี่ อืมแววไปแล้ว นะครับ นี่ของแท้นะครับ ปีห้าห้าห้าเท่าไรเดี๋ยวไม่รู้นะครับ ห้าไรเลยห้าไรเดี๋ยวไม่รู้ลืมลืม <laughs> ลืมครับ ถ้าของแท้ดูไม่ยากนะครับ ถ้าของแท้ถ้าออกมาจากบล็อกจริงๆนะครับบล็อกปั๊มจริงๆนะครับ คือ นะครับ มันจะไม่มีเขาเรียก ไอ ไอฟองฟองอากาศนะครับ ฟองอากาศอ่ะเก็บมันเป็นเม็ดเป็นเม็ดซึ่งเป็นหลุมเป็นรูเป็นรูเป็นรูอ่ะเป็นฟองอากาศนะครับ ถ้าพระเทจริงๆนะครับ นี่นะครับ คือถ้ามันเป็นฟองอากาศนั่นคือคือพระทอดนะครับ แต่นี่พระเทนะครับ นี่ ดูนะครับ ผมก็ไม่ใช่เซียนนะครับ แต่ก็ศึกษามาบ้างนะครับ นี่ นะครับ ปกโพเก้าใบ ปีห้ากี่เลว กลองไม่รู้อยู่ไหนเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย เห็นไหมครับ ใครมีวายลมเย็นเป็นสุขนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนี่ของวัดโคสิเลยนะครับ นี่ นะครับ ดู สวย นะครับ เทแน่นอน นะครับ นี่ นิมิต นี่ นะครับ นี่ก็ของแท้นะครับ นะ นะครับ ปีหกห้านะครับห้ายากเลยนะ <coughs> นะครับ นี่ไอ หมวนสั้นนะครับ จะอยู่ดำอยู่แก่ดำ นะครับ นี่ นะครับ ของแท้นะจ๊ะ นะครับ คือจะเป็นพระไม่แต่เป็นพระปลุกเสกจริงนะครับ ของแท้คือมัน ซึ่งออกมาจากวัดหลวงพ่อนะครับ ซึ่งจะเป็นพระไม่ก็จริงนะครับ พระไม่ก็จริงแต่ปลุกเสกจริงๆเป็นพระแท้นะครับ คือก็ใช้ได้คือโอเคอะนะครับ นี่แหละนะครับ นี่อย่างสวยเลยเห็นไหมนะครับ นะครับ นั่น ไม่มีฟองอากาศนะครับระวังของปลอมนะ เพราะว่าของปลอมเยอะมาก นะครับ เน้นๆกันเลยนี่นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับคนที่เห็นคลิปนี้ สวัสดีครับ